ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ก็ได้มา นำเอาตัวเลข จับคู่สองตัวล่างนะครับเพราะว่าเป็น น่าจะเป็นสรุป เน้นๆไปก่อนนะครับว่าจะเป็นล่างนะครับลองดูเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไป เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับตัวเลขของเราก็ เดินดีนะครับเดินเข้ามาหลายงวดแล้วก็ได้นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ก็ ผมได้มาแนะนำให้ท่าน ได้ไปพิจารณาดูก็เลขที่ออกมานะครับเจ็ดศูนย์สามล่างเจ็ดห้านะครับก็ ก่อนเลขที่ออกมางวดที่แล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็ เจ็ดนะครับหลักร้อยนะครับแล้วลดแต้มลงมาแล้วบวกสี่นะครับเราก็ได้ ศูนย์เก้าแปดนะครับศูนย์เก้านะครับตัวเน้นนะครับศูนย์เก้า แล้วก็ด้านนี้นะครับแปดกับเจ็ดเรากันไว้นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้เราได้มาจากที่ หกนะครับหกแล้วก็ลดแต้มเป็นห้านะครับ แล้วก็หนึ่งก็ลดจาก เลขหลักหน่วยบนนะครับหนึ่งก็ลดมาเป็นสองนะครับ เราก็สองเราไม่เอานะครับเราเอาเลขหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับหกหกเก้าล่างห้าศูนย์นะครับเราเข้าที่ หกเก้าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดที่สิบหกตุลานะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดก็ ไม่มีใครรู้ได้นะครับตัวเลขก็ นะเราคำนวณไปตามสูตรนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับ นี้ก็นะครับหกลดแต้มมาเป็นห้านะครับ ห้ามาบวกสี่คงที่ก็ได้มาที่เลขเก้ากับแปดนะครับ กันไว้คือเจ็ดกับหกนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่จากห้านะครับลดจาก หกลงมาเป็นห้านะครับห้าแล้วก็ลดมาเป็นสี่นะครับ แล้วก็เก้าเป็นแปดนะครับแปดเราไม่เอานะครับเราลดมาเป็นเจ็ดนะครับ เราก็ได้มาห้าสี่เจ็ดนะครับตอนเลขด้านนี้เราก็ได้เก้าแปดเจ็ดหกนะครับ ด้านนี้เราได้มาห้าสี่นะครับกับเจ็ดนะครับตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็คือเก้ากับแปดนะครับ เก้ากับแปดนะครับตัวเน้นๆนะครับ เก้ากับแปด นะ ตามสถิติไม่เคยพลาดนะครับเก้ากับแปดอย่างน้อยก็ มาหนึ่งตัวนะครับเราก็เอาตัว ที่เราชอบนะจัดเข้าไปนะครับ ด้านนี้เรา จัดออกมานะครับเก้ากับแปดนะครับกันเอาไว้หน่อยก็คือเลขเจ็ดกับหกนะครับ เรา จับคู่ออกมานะครับคือห้าเก้านะครับ ก็ห้าเก้า ห้าแปดนะครับห้าเก้า ห้าแปดนะครับสี่เก้า สี่แปดนะครับ ตัวเน้นนะครับ สำหรับตัวกันนะครับกันไว้ก็คือสี่เจ็ด สี่หกนะครับแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าหกนะครับก็เป็นเลขล่างนะครับ เราก็จัดไปตามชุดนะที่เคยออกมานะครับก็ตามสถิตินะครับผมจะให้ดูเป็นแนวทางนะครับสถิติตัวเลขของเราก็ อาจจะ เข้ามาหลายงวดก็ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ คงจะเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขที่ ทำมาก็รู้สึกว่าจะเยอะแยะนะครับ ก็ก็มาดูกันเลยนะครับสถิติเป็นเลขล่างนะครับเลขล่าง ก็ เราได้มานะครับศูนย์เก้าแปดนะครับเลขล่างออกมาที่แปดสองนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่สี่นะห้าสี่สามนะครับเลขที่ออกมาคือแปดสามนะครับ ตามสถิติเลขล่างนะครับผมเขียนไว้ล่างล่างล่างนะครับ อ่าด้านนี้เราได้สามออกมาสามหกนะครับอันนี้ก็ได้สองออกมาเก้าสองนะครับ อันนี้เข้ามาสี่สามสองก็เข้ามาที่เลขสามศูนย์นะครับ อันนี้ก็ห้าเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับคือเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับคือศูนย์สามนะครับ ต่อมาก็อ่าศูนย์หนึ่งนะครับเข้ามาที่ศูนย์หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับ เก้าแปดเจ็ดนะครับตอนเลขที่ออกมาคือห้าแปดนะครับแล้วเข้าที่เลขแปดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สองหนึ่งศูนย์เราเข้ามาที่อ่าเก้าศูนย์นะครับก็ เดินดีนะครับตัวเลขที่นะตัวเด่นนะครับ สองตัวเด่นนะครับก็ เดินมาก็ นะ ก็มีเดินบนบ้างเข้าล่างบ้างนะธรรมดานะครับบนมีอยู่ก็คงจะ สองงวดนะครับสองงวดนะ งวดนี้ก็เข้าที่เลขบนนะครับ เข้ามาที่เลขแปดนะครับแปดบนนะครับแปดสามนะครับอันนี้เข้ามาที่เลขล่างคือแปดสามนะครับ อันนี้ก็เข้ามางวด เจ็ดห้านะครับเข้าที่เลขห้านะครับ แล้วงวดที่แล้วนะครับเข้ามาที่เลขศูนย์นะครับเลขที่ออกมาคือห้าศูนย์นะครับ อ่างวดนี้ได้มาที่เก้าแปดเจ็ดนะครับเก้าแปดเจ็ด อ่า อ่าอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะครับก็ลองลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนมากนะครับเก้ากับแปด แปดกับเก้านะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวเน้นได้นะครับ อันนี้ก็ศูนย์กับเก้านะครับอันนี้ก็หกกับห้านะครับ อันนี้ก็เจ็ดกับแปดอันนี้ก็แปดกับเจ็ดนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเน้นได้นะครับตัวเน้นที่เรา น่าจะมานะครับ อย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะครับ อ่าก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ <laughs> ตัวเลขเราก็คำนวณออกมาตาม สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะ ก็ ธรรมดานะครับ เอ่อผมวางไว้ที่ไหนนะครับ ตัวเลขที่จับคู่เอาไว้นะครับ หาไม่เจออีกแล้วนะครับก็ นะ วางที่ไหนเนาะ หายากจังเลย เพราะตัวเลขของเราก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับอาจจะนะ ผมได้จับชุดเอาไว้นะครับก็มีนะ ก็มีห้าเก้า ห้าแปดนะครับสี่เก้า สี่แปดตัวเน้นๆนะครับก็มีสี่ชุดนะครับ กันกันมาก็มีสี่เจ็ด สี่หกแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าหกนะครับก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ชอบก็นะจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ ครับสวัสดีครับ